ผสมแล้วผสมเล่า ยังไงก็ไม่ติดสักที เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาช่วยวัวในการทำให้ผสมติดได้ดีขึ้น กันในรายการสองหมอจ้อทุกเรื่อง Special ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอปูเป้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีในการผสมพันธุ์ของโคกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันก็มีค่อนข้างหลากหลายวิธีนะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนที่เหมาะสมกับเรา เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการผลิตที่ดีมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่วิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ การผสมเทียมหรือว่า artificial insemination นะคะ วิธีการนี้เรารู้จักกันค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลักการง่ายๆเลยก็คือการที่เราเอาน้ำเชื้อของตัวพ่อนะคะ มาผสมใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของโคตัวเมีย ในระยะที่เขาพร้อมกับการผสมพันธุ์นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการผสมแล้วก็ได้ลูกออกมาค่ะ สำหรับข้อดีนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายกับเกษตรกรค่ะ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการผสมเนี่ยไม่นานเลย สองค่ะ เป็นวิธีที่ค่อนข้างประหยัด เพราะว่าเราสามารถช่วยลด เอ่อ เรื่องค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงโคตัวผู้ได้นะคะ และข้อที่สามเนี่ยสามารถลดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ได้นะคะ อย่างเช่นโรคแท้งติดต่อที่จะมาจากตัวผู้ค่ะ สำหรับข้อเสียค่ะ หนึ่ง คนที่เป็นคนผสมเนี่ยจะต้องมีความชำนาญสูงมากนะคะ ในการที่จะตรวจระยะในการเป็นสัดของสัตว์เพื่อให้เพิ่มความแม่นยำมากขึ้น สอง กระบวนการในการรีดน้ำเชื้อในกรณีที่เราต้องรีดน้ำเชื้อเองเนี่ย อันนี้จะต้องระวังในเรื่องของการติดเชื้อนะคะ ในระหว่างการรีดค่ะ เทคโนโลยีที่สองนะคะ ก็คือการย้ายฝากตัวอ่อนหรือ Embryo Transfer ค่ะ เรียกสั้นๆง่ายๆก็คือ อี ที นั่นเอง วิธีการนี้เนี่ยหลักการก็คือเราจะต้องเริ่มต้นโดยการทำฮอร์โมนให้กับโคเพศเมียที่เขามีพันธุกรรมที่ดีค่ะ เพื่อที่จะเร่งการตกไข่ออกมา หรือว่าเราเรียกตัวนี้เนี่ยว่าเป็นตัวแม่ตัวให้นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการผสมกับตัวน้ำเชื้อของโคพ่อพันธุ์ที่มีพันธุกรรมที่ดีค่ะ แล้วหลังจากผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเก็บตัวอ่อนออกมา แล้วทำการย้ายฝากไปหากับแม่ตัวรับนะคะ ซึ่งแม่ตัวรับเนี้ยเขาก็จะทำการอุ้มท้องแทนให้ และตัวพันธุกรรมที่เกิดขึ้นมากับลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นตัวพันธุกรรมที่หน้าตาเหมือนกับตัวแม่ตัวให้กับตัวน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ที่เราเอาไปผสมค่ะสำหรับข้อดีนะคะ หนึ่ง คือมันสามารถเพิ่มความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์โคได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆทั่วไป สอง สามารถเพิ่มจำนวนสัตว์ได้ในทีเดียวเนี่ยในในปริมาณที่มากนะคะ สาม เนี่ยมันสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการติดโรคที่เกิดจากพ่อพันธุ์ได้ อย่างเช่นโรคแท้งติดต่อเช่นกันค่ะสำหรับข้อเสียนะคะ หนึ่ง วิธีการนี้เนี่ยต้องใช้ผู้ชำนาญการที่ค่อนข้างมีความชำนาญการสูงนะคะ รวมถึงงบประมาณในการลงทุนเนี่ยก็สูงด้วยเช่นกันค่ะ สอง ค่ะ วิธีการนี้เนี่ยถ้าในกรณีที่โคตัวรับที่เป็นเพศเมียเนี่ยมีสุขภาพที่แตกต่างกันออกไป ก็จะทำให้โคที่เป็นลูกเนี่ยได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และถ้าใครสนใจอยากจะรู้ว่าวิธีการนี้เนี่ยมันทำยังไงนะคะ เรามีคลิปย้อนหลังที่เราไปถ่ายทำที่สันติฟาร์ม ไวซ่าสันติฟาร์มนะคะ เทคโนโลยีที่สามค่ะ การผลิตตัวอ่อนโคในหลอดทดลอง หรือเราเรียกว่า in vitro fertilization เรียกสั้นๆว่า ไอ วี เอฟ นะคะ วิธีการนี้เนี่ยมีหลักการก็คือเราจะเอาเซลล์ไข่ของตัวเมียกับเซลล์อสุจิของตัวผู้นะคะ มาทำการปฏิสนธิกันภายนอกตัวสัตว์ค่ะ ซึ่งเราก็จะทำในห้องปฏิบัติการนั่นเอง วิธีการนี้เราจะมีการจำลองสภาพแวดล้อมที่อยู่เนี่ยในหลอดทดลองเนี่ยนะคะ เพื่อให้มันมีการเหมาะสมแล้วก็ใกล้เคียงกับที่มันทำการปฏิสนธิในตัวสัตว์นะคะ หลังจากนั้นพอปฏิสนธิแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะทำการเก็บตัวอ่อนไว้จนถึงระยะประมาณระยะมอรูล่าและระยะบลาสโตซิสนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะมีการย้ายฝากไปยังตัวโคที่เป็นโคตัวรับนะคะ ตัวเมีย แล้วก็ทำการเจริญเติบโตในตัวนั้นต่อไปค่ะสำหรับข้อดีค่ะ หนึ่งเลยก็คือสามารถเพิ่มจำนวนตัวอ่อนได้มากนะคะ สองเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการผสมพันธุ์ลงมาได้นะคะ อย่างเช่นเรื่องของการผสมติดยากหรือว่าอายุมากเกินไป หรือแม้แต่การเกิดปัญหาที่ระบบโครงสร้างภายในของมัน อย่างเช่นท่อนำไข่ตีบนะคะ และข้อเสียนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญการสูงมากๆในการทำเทคโนโลยีนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างส่งผลกระทบที่สำคัญเลยก็คือทำให้ตัวอ่อนเนี่ยตายได้ค่อนข้างง่าย แล้วมันก็จะส่งผลต่อความสำเร็จในการทำเทคโนโลยีนี้ ซึ่งมันก็จะต่ำลงมาประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนข้อสองเลยก็คือเรื่องของงบประมาณการลงทุนที่ค่อนข้างสูงค่ะ เทคโนโลยีที่สี่ค่ะ ก็คือการโคลนนิ่ง การโคลนนิ่งเนี่ยเป็นการทำซ้ำเพื่อให้เกิดลักษณะทางกายภาพ แล้วก็ลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะ แบบนี้เนี่ยจะยังไม่ได้รับการยอมรับในประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายด้วยค่ะ เทคโนโลยีที่ห้าค่ะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเพิ่มจำนวนสัตว์และนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการกำหนดเพศ หรือว่าการคัดเลือกเพศของสัตว์ โดยเราเนี่ยต้องการที่จะกำหนดว่าลูกที่จะคลอดออกมาเนี่ยมันควรจะเป็นเพศไหนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเรามีการผสมโอกาสในการเกิดเพศผู้กับเพศเมียมันก็จะเกิดที่ ห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนี้ยเราต้องการที่จะให้มันเกิดเพศใดเพศหนึ่งที่มีโอกาสเกิดสูงกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นเราต้องการให้มันมีเพศเมียสูงขึ้นเนี่ยเราอาจจะมีการใช้น้ำเชื้อแยกเพศ หรือแม้แต่มามีการคัดเลือกตัวอ่อนที่มีการแยกเพศมาเลยค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะก็คือการทำเทคโนโลยีที่ชื่อว่าการแช่แข็งค่ะ หรือเรียกว่า cryopreservation ซึ่งวิธีการนี้เราจะใช้เซลล์อย่างเช่นเซลล์อสุจิ เซลล์ไข่ แล้วก็เซลล์ตัวอ่อนนะคะ มาทำการแช่แข็งในไนโตรเจนเหลวที่อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียส ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยยืดระยะเวลาในการเก็บของตัวเซลล์ได้ยาวนานมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีข้อเสียกรณีที่เรามีการใช้เนี่ยหลังจากมีการนำเซลล์มาใช้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการผสมนะคะของตัวเซลล์นั้นๆเนี่ยมันลดลงค่ะ ช่วงคุณหมอขอมาแชร์ วันนี้นะคะก็มีตัว Comacmill มานำเสนอนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มการเจริญเติบโต แล้วสามารถทำให้เห็นโครงสร้างกล้ามเนื้อได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ผ่านทางนี้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ปูเป้ก็ได้พาทุกท่านไปพบกับเทคโนโลยีในการผสมพันธุ์ต่างๆ มากมายกันมาแล้ว คราวหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปพบกับวิธีการทำ ไอ วี เอฟ กันถึงที่ฟาร์มกันเลยนะคะ ฝากติดตามครั้งหน้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับทาง VPG Channel ของเรา และอย่าลืมกด Follow Fanpage ASPRuminant นะคะ รวมถึง ไลน์ Official ของทาง ASPRuminant ด้วย เพื่อที่จะติดตามข่าวสารดีๆจากทางพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย